อ่าวันนี้เราจะมาให้ดูบรรยากาศนะคะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูกำลังทำกระทง เอาวัสดุธรรมชาติมาทำนะคะ นั่งเป็นกลุ่ม อันนี้ใบตองนะคะ จากต้นกล้วยดอกไม้ หอมดอกไม้มากๆเลยค่ะ สวัสดีครับหรือยังกามปูคะ
สวัสดีค่ะ
ครับเห็นไหมคะ น่ารักโอ้อันนี้กลุ่มนี้ดอกไม้สวยๆ สวยมากเลยค่ะ ดูเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศลอยกระทง เราก็ให้มาดู ลูกศิษย์ทำกระทงนะคะ ทำจากใบตอง วัสดุจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
เว้ยเหลือยี่สิบเพี้ยน ที่เหลือกูเพี้ยน
เออกลุ่มนี้ดอกดาวเรืองสวยมากลูก
ก็จะขับไปหาเลยมึงเอาไป
เห็นไหมคะ ช่วยกันนะคะ เป็นกลุ่มแต่ก็
จับไปจับมึงไว้
เตรียมอุปกรณ์มาทุกคนเลย
โอ้โหทำไมมันเป็นแบบนั้นวะ
ดอกไม้ก็สวยมาก
โอ้โหจับไปให้กูดู ค่ะเดี๋ยวจะไปดู
ดูตอนไหนลูก
ดูตอนเลิกเรียน
เออ ตอนมันเสร็จแล้วค่อยดูก็ได้ อืม กลุ่มนี้ก็สวยนะคะ ดอกไม้ที่เตรียมมาก็มีแต่ดอกสวยๆ เดี๋ยวไว้ดูตอนมันเสร็จ อันนี้ทุกคนแบบช่วยเหลือกันนะคะ ของใครของมันเลย ก้านกล้วย ต้นกล้วย หยวกกล้วย เตรียมมาใบตอง เตรียมมาจากบ้านนะคะ คุณครูให้เตรียมมาจากบ้านทั้งหมดเลย สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันกำลังจะเสร็จ
ต่อคอยใส่แล้วค่ะ กูขอขึ้นสนิมด้วยสุบาย ค่ะ
ครับ
ผมทำไม่เป็น
โอ้ยเดี๋ยวก็ดูเพื่อนนะลูกตัดให้มันได้แล้วก็เอาใบตองครอบซะก่อนแหละ
ฝากนายเอเซ่เขาอยากขึ้นสนิม
ช่วยกันค่ะ ช่วยกัน สามารถทำให้มันเอาไปลอยตอนเย็นได้นะคะ ลูกๆค่ะ สวยงามค่ะ ดอกไม้ก็สวย
ใจโอ้หนักเลยไก่เดียวน้ำรู้
อันนี้เริ่มเซตแล้วค่ะ เริ่มเสร็จแล้ว
เขียนชื่อตรงไหนวะ
ก็สวยงามตามภาษาฝีมือเด็กๆแล้วค่ะ
เรียกซื้อมึงนี่มาล่ะ
อันนี้สามารถลอยได้จริงใช่ไหมเติร์ด
ไม่สามารถไว้ได้น้ำหนักเกิน
หรอ ก็หลายคนก็ทำ มึงดูค่ะนี่ลูกศิษย์ลูกศิษย์นางน้อยในหน้าตา ลูกครึ่งนะคะนี่ หล่อสุดๆเลย
เอียเอียเราอัน
โอ้ยอย่าพูดใส่เพื่อน พวกนี้นี่
เราอังกฤษ
อันนี้ก็ประดิษฐ์ประดอยดีนะคะ ฝีมือ งานใบตอง สวยก็สวยนะ เออถือว่าสวยนะนี่
เอาอีกดิ
อันนี้ใบอะไรนะ สน
ไม่เตยไม่เตย
ไม่อะไรนะ
มันใบเตย มันใบเตย
ไม่ใช่ใบเตยนะ ก็คนนี้ครูหัวคิดสร้างสรรค์นะคะ เอาแบบประกวดสร้างสรรค์ด้วยเป็นรูปคนรูปอะไรไป
ลูกกระตา
เออรูปกระต่าย สวยงามค่ะ ดูสิคะ อันนี้ก็สวยนี่ฝีมือเด็กๆ งามเลยค่ะ เขาคิดอาซิเห็ดงามกว่าคู่ก็ได้ ตอนเย็นก็เอากลับไปลอยเลย ไม่ต้องไปซื้อ
ไปลอยโคจร
เราทำเอง อ่าไหนกลุ่มที่คุยเก่งๆ มาดูกลุ่มคุยเก่งบ้านี่
ตึงเกิน ตึงเกิน
กำลังทำกลุ่มนี้
แต่ผมเกินเลเวลครับ
เหรอเกินเลเวล
ของผมงามด้วยค่ะ เลเวลล้นครับทำไม่ได้ทำไม่ได้
อืม อิสระเลยค่ะทำเตรียมทุกอย่างนี่เตรียมมาจากบ้านเลยนะคะ เด็กๆของคุณครู ดอกไม้เขาก็ ปลูกในบ้านเขา นี่ก็สวยตามประสาเด็กละค่ะ เตรียมมา งามๆ
ตะปูจะยุบน้ำ
เดี๋ยวเรารอมาดูตอนมันแล้วเด้อค่ะพี่น้องจะโชว์เลยทั้งหมด ยิ้มสดใสน่ารักค่ะเด็กน้อย ซื่อสดใสน่ารักดี มักหลายค่ะ กิจกรรมแบบนี้ให้ลงมือทำเอง ชอบ บางส่วนเด้อค่ะ เสร็จบางส่วน เดี๋ยวรอดูของทีมผู้หญิง เสร็จแล้วก็มาชื่นชมผลงานของตัวเอง นั่งชะงอกชะแงกอยู่
สี่คน สี่คน
<laughs> นั่งสะงอกสะแงกอยู่ชื่นชมผลงานตัวเองทุกคนเลย
เปลี่ยนนะกระโปรง
กลุ่มนี้แล้วแล้วค่ะ ผู้ชายเสร็จแล้ว
บูได้เด็ก
เอา อ่ะนั่งลง
บูได้เด็กโอ้กูตัวนี้
เห็นไหมเห็นไหมเธอก็จะมาชื่นชมเอาชนกันนะลูก
นี่นี่ เดี๋ยว
แล้วเรารอดูตอนต่อไปนะคะ
ห้องโฮปัก
เอามันหล่นแล้วดิลูกมันหล่นแล้ว
เอา หล่น อันนี้ของผู้ เดี๋ยวปัก
ฟ้าจะเปลี่ยน
เดี๋ยวช่วยกันข้างใหม่
เออสวยสวยสวยตามภาษาพวกเธอทำนั่นแหละลูก เอาไปลอยได้ตอนเย็นค่อยเอากลับไปลอยที่บ้าน
นุน ไปถึงบ้าน
นี่เป็นผลงานของนักเรียนนะคะ เพิ่นแล้วแหละเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้องามๆตามภาษาเด็กน้อยนี่แหละค่ะ ลอยได้จริงนะคะ
ลอยไม่ได้ครับ น้ำหนักเกิน
เออของเธออาจจะลอยไม่ได้
คุณครับทูบเทียนอยู่ไหนครับ
เบิ่งความหัวคิดสร้างสรรค์เพิ่น
ทูบเทียนอยู่ไหนครับ
ทูบเทียนทูบเทียนเอาให้เพื่อนหน่อยลูก
ผู้ขับขอ
มันไกลค่ะ
รางครับราง
อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งเอาโชว์ไว้ก่อน
เทียนค่ะ
ไปขอกับครูอ้อมปะขอหนึ่ง
เทียน
วางไว้ของเขาอย่าไปยุ่งของเขา
โย
อันนี้มันจะเป็นภาพรวม เสร็จแล้วทำความสะอาดห้องให้สวยงามนะคะ ให้สะอาดสะอ้านที่สุดค่ะลูกคะ เบิ่งนะคะ พี่น้อง อันนี้ฝีมือของเด็กๆของเรานะคะ
โคตรแจ๋ว
สวยงามค่ะ ตามท้องเรื่อง วันนี้คุณครูพาทำกระทง ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้าติดตามรับชม
เอาให้
อะไรคะ
ด้วยค่ะ
เออมา
ถ่ายด้วยครับถ่ายด้วย
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ